วันนี้จะเป็นคลิปที่เราจะมาเปรียบเทียบจุดที่แตกต่างระหว่างตัว Timbuk2 Flight Classic Messenger กับตัว Classic Messenger ธรรมดานะ เล่าให้ฟังว่ามันมีจุดแตกต่างยังไงบ้างเวลาซื้อจะได้ไม่สับสน จริงๆแล้วเนี่ยรุ่น Flight เนี่ยมันจะเป็นรุ่นใหม่ ซึ่งจิมก็จะมีไซส์เหมือนของตัว Classic Messenger เลยก็จะมีแบบไซส์ XS เนาะไซส์เล็ก ไซส์ S ซึ่งก็จะเป็นแบบขนาดกำลังพอเหมาะเนาะแล้วก็ไซส์ M ประมาณนี้ ซึ่งถ้าเทียบหน้าตากับรุ่น Classic Messenger ธรรมดาเนี่ยแทบจะไม่เห็นความแตกต่างเลยเนี่ยถ้าดูภายนอกก็เหมือนกันหมดเลย แต่ว่ามันมี detail ของเขาอยู่เดี๋ยวเรามาเล่าให้ฟังละกันว่ามันมีอะไรแตกต่างกันบ้าง วันนี้เราก็จะพูดถึงรุ่นตัว Flight ชื่อรุ่นเขาเนี่ยเป็น Flight ที่แปลว่าแบบเที่ยวบินอะไรเงี้ยนะ FLIGHT อ่ะ Flight ประมาณนั้น มันก็คือจะเน้นความเบาลงนิดนึง จริงๆ เรียกว่าอาจจะแทบไม่ได้รู้สึกอะไรมากมาย แต่ว่าผ้าเขาเนี่ยจะเป็นผ้าอีกแบบหนึ่งจะไม่ได้ใช้ผ้า Cordura เหมือนตัวคลาสสิกปกติ ซึ่งก็จะได้ texture อีกแบบหนึ่งไป นี่อันนี้ก็จะเป็นเนื้อผ้าของรุ่น Flight นะเป็นตารางตารางหน่อย ตัวทองเขาจะมีความเป็นกริดๆนิดนึง เนี่ยถ้าเป็นรุ่นคลาสสิกธรรมดาเขาจะเป็นผ้า Cordura แบบนี้ เนื้อผ้ามันก็จะคนละแบบ อันเนี้ยก็จะเป็นจุดหลักเลยของรุ่น Flight ที่แตกต่าง ตัวขนาดอะไรเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเหมือนกันเนาะ คือรุ่น Flight เนี่ยจริงๆจะมีขนาดไม่เยอะเท่าตัวรุ่นคลาสสิกทั่วไป ก็คือถ้าเป็นรุ่น Flight เนี่ยจะไม่ได้มีไซส์ L เนาะเขาจะมีแค่ XS S แล้วก็ M XS ความจุ 9 ลิตร ใส่โน้ตบุ๊กเนี่ยก็คงแบบพวกจิ๋วๆว่า ส่วนถ้าเป็นรุ่น standard ที่แบบว่าไซส์กำลังพอเหมาะพอเหมาะเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณไซส์ S คือรุ่นนี้เห็นไหมไซส์มันจะต่างกันพอสมควรนะ รุ่นนี้เนี่ยความจุอยู่ที่ 14 ลิตร ใส่โน้ตบุ๊กได้ที่ 13 นิ้วก็จะประมาณนี้ ส่วนถ้าใหญ่ขึ้นไปเลยก็จะเป็นไซส์ M ไซส์ M เป็นรุ่นนี้ นี่เห็นไหมใหญ่ขึ้นไปอีกนะ นี่เทียบให้ดูไซส์ M เนี่ยความจุทั้งหมดคือ 21 ลิตรเนาะซึ่งอันนี้จะใส่โน้ตบุ๊กได้ 15 นิ้วเนาะเป็นไซส์ขนาดใหญ่เลยเนี่ย เต็มตัวเลย อันนี้ก็คือ sizing ของตัว Flight Classic Messenger จุดที่แตกต่างอีกจุดหนึ่งของตัว Flight เนี่ยก็คือว่า Flight เนี่ยเขาจะเน้นสีเรียบๆ ถ้าเป็นตัว Classic ธรรมดาเนี่ยมันจะมีทั้งสีเรียบสีเดียว สี monotone สีสลับ สีแบบฉูดฉาด สีแบบเป็นแถบๆอะไรเงี้ย แต่ถ้า Flight เนี่ยเขาจะเน้นให้เป็นแบบสีเดียวเลย แล้วก็สิ่งที่จะเป็นจุดเด่นของ Flight ก็คือว่าพวก accessory พวกเนี้ยพวก buckle พวกตัว strap อะไรเงี้ยใส่เป็นสีสีนะพวก buckle พวกอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นสีสีหมดเลย ตัวล็อกก็จะใช้เป็นสีสันนะในขณะที่ถ้าผ้าก็จะแบบสีเดียว สร้างความน่าสนใจด้วยตัว buckle แทนทำให้มันดูแบบเรียบขึ้นอ่ะอีกจุดหนึ่งที่แตกต่างจุดสุดท้ายละของ Flight กับตัวคลาสสิกธรรมดาก็คือว่าข้างใน ตรงนี้ฟีเจอร์ข้างในอื่นๆเนี่ยเหมือนกันหมดนะ จุดเดียวที่แตกต่างของ Flight คือเขามีตัวล็อกกระเป๋าเป็นแบบนี้มาให้ สมมุติว่าถ้าเรามีของแน่นๆใช่ไหมแล้วเราปิดฝากระเป๋าไว้หรือล็อกไว้บางทีเรากลัวแบบมันจะหล่นหรือหลุดเนี่ยบีบกระเป๋าให้มันแน่นขึ้นเป็น strap เข้ามาช่วยเนี่ยประมาณนี้เนี่ยมันจะล็อกอยู่ตรงฝากระเป๋าแบบนี้ แล้วตัวนี้ก็จะใช้ตัวล็อกแบบ magnetic ด้วยปึ๊บ เป็นแบบนี้ซึ่งถ้าเราไม่ใช้ก็สามารถยัดเก็บเข้าไปในกระเป๋าด้านหน้าอย่างนี้ได้ แต่ถ้าจะใช้ปุ๊บก็หยิบออกมาปุ๊บแล้วก็มันล็อกตรงนี้เขาจะมีที่เขาเพิ่มขึ้นมาก็คือตัว strap ตัวนี้เนาะเอามาล็อกได้ปุ๊บ แล้วก็รูดให้มันแน่นได้ แบบเอาไว้ไม่ให้ของหล่นอะไรเงี้ยนะก็ถ้าใครที่สนใจไม่ว่าจะเป็นทั้งตัว Timbuk2 Classic Messenger ที่เป็นรุ่นธรรมดาตัว Original นะเนาะ หรือจะเป็นรุ่น Flight เนี่ยก็สามารถเข้ามาช้อปปิ้งได้ที่ทาง www.ilovetogo.com หรือจะเข้าทาง Facebook Messenger หรือว่าทาง Line@ ก็ได้เนี่ยสามารถสอบถามได้ หรือว่าใครอยากจะซื้อทาง Shopee หรือ Lazada เราก็มีขาย โอเค เดี๋ยวไงเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม